สวัสดีครับผมนัดจากช่องนัด ISUZU นะฮะผมพามาดูนี่ NLR หนึ่งสามศูนย์ นะฮะใส่คอกสูงนะ คอกสูงความมาความสูงประมาณสองเมตรนะคันนี้นะครับเปิดได้รอบด้านเลย ลูกค้าคันนี้รู้สึกว่าจะเอาไปทำเกี่ยวกับกิจการเฟอร์นิเจอร์นะขนเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆจากโรงงานส่งลูกค้าจากโรงงานมาที่ร้านตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับลูกค้าสามารถสั่งแบบนี้เอาไป ใส่อุปกรณ์ได้หลากหลายนะทรงนี้นะครับเป็นคอกสูงเหล็กแบบนี้เลยนะฮะ สองเมตรนะครับอันนี้สูงสองเมตรความยาวสามเมตรสามสิบ ความกว้างก็ประมาณเกือบสองเมตรนี่แหละครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นคอกเหล็กนะ ความหนาประมาณสามมิลของพื้นนะ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับบางคันก็เป็นแรปสีแดงบางคันก็เป็นแรปสีเหลืองบางคันก็เป็นแรปสีน้ำเงินนะแล้วแต่ความชอบลูกค้านะ คันนี้ไม่มีการเจาะต่างๆนะก็คือลูกค้าต้องการขน ขนเฟอร์นิเจอร์หนักๆเลยแหละนะครับเปิดได้แบบนี้เลยนะ
พอเสร็จแล้วก็จะแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ ติดโลโก้ของร้านของสินค้าเราเลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็น เป็นผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็จำหน่ายโซฟาเตียงนอนนะครับ ติดไว้กับรถเราเลยขอบพระคุณลูกค้านะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่นำภาพมารีวิวให้ดูนะฮะต้องต้องขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะเป็นคอกสูงเลยนะครับ เปิดได้นะครับ ก็จะเปิดด้านนี้นะครับได้หนึ่งด้านนะครับแล้วก็เปิดด้านนี้ได้อีกหนึ่งด้านแล้วก็จะมีตัวล็อกอยู่สองชุดนะ เปิดแล้วได้บานใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ด้านหลังนะครับก็ สูงนะครับอันนี้สี่สิบบวกอีกสามสิบ เจ็ดสิบนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ เซนนะฮะด้านหลัง สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับคอกด้านหลังเนี่ย ด้านท้ายนะครับสามารถเพิ่ม ด้านท้ายนะฮะทำการ ต่อเพิ่มนะครับโดยเบื้องต้นนะครับโดยมาตรฐานของด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับสูงอยู่ที่สี่สิบนะครับ แล้วก็ลูกค้าเพิ่มอีกประมาณ นะครับเจ็ดสิบนะครับเท่ากับสูงหนึ่งประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ ความสูงหนึ่งเมตรนะครับด้านท้าย สั่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างเรามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเปิดตรงนี้ได้นะเปิดออกมาได้เลยแล้วยังสามารถที่จะเปิด ได้อีกสองบานนะครับคล้ายๆตู้กับข้าวนะครับ เปิดแบบสูงๆแบบนี้เลยใส่เฟอร์นิเจอร์ยกเฟอร์นิเจอร์ด้านข้างนะครับ ด้านบนยังเก็บสัมภาระได้นะครับนี่ฮะยังมีส่วนของการเก็บสัมภาระได้ต่างหาก ต่อเพิ่มนะครับอันนี้ต่อเพิ่มสั่งแบบนี้ก็ได้นะครับผม ต้องแข็งแรงทนทานนะครับต้องใช้พื้นเหล็กแบบนี้เลยนะครับ แต่คันนี้จะไม่มีการเจาะในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะ เพราะยังไงก็ขนสินค้าบังมิดอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับด้านบนนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับก็คือทำเป็นคล้ายๆ แหลกหลังคาที่ยื่นออกมานะฮะบนหัวเก๋งเพื่อจะได้เก็บสัมภาระแล้วก็เป็นป้ายแบบทึบๆแบบนี้เลยนะแล้วลูกค้าก็สั่ง สติกเกอร์มาแปะนะฮะเพื่อเป็นการโฆษณาร้านตัวเองไปในตัวนะ แล้วในส่วนของตรงด้านบนนะครับยังสามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะแยกออกกันได้นะครับ ด้านบนก็สามารถเปิดได้ด้วยนะครับเป็นกรล็อกเห็นไหมฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังเล็งๆรถนะครับเพื่อเอาไปต่อเป็นคล้ายๆคอกสูงติดตั้งไม่ว่าจะเป็นแก๊สหุงต้มนะครับส่งแก๊สหุงต้ม หรือจะเป็น เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะสามารถติดต่อสอบถามมากับเซลล์นัดที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ